เคล็ดลับรับความปังกับแสงอาทิตย์ฮะตอนนี้6:46 นข้างหลังผมเนี่ยเป็นทิศตะวันออกครับที่เป็นดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังโผล่มาแล้วก็สวยงามมากแสงกำลังอ่อนๆสบายๆเลยครับวันนี้มีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆชาวออนไลน์ทุกคนกับหนุ่มหมังแมงเมาครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแสงของอาทิตย์เองเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพเรามากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับมันจะทำให้การหมุนเวียนเลือดเนี่ยฮะดีมากๆเลยแต่นัยยะสำคัญของพลังงานวันนี้อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับออกมารับแสงอาทิตย์แบบนี้นะครับคุณจะได้รับพลังงานของจักรวาลด้วย และมันเป็นพลังงานธรรมชาติที่จะช่วยกระตุ้นนะครับพลังงานภายในของคุณเนี่ยนะครับให้มีการ active มากขึ้นครับคุณต้องหาโอกาสมาอาบแสงแดดตอนเช้าๆแบบนี้นะฮะหลายคนบอกว่าไม่ค่อยมีโอกาสเลย แต่ถ้ามีโอกาสนะครับทุกครั้งขอให้คุณได้ออกไปสัมผัสธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าพื้นดินพื้นทราย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกักเก็บพลังงานของจักรวาลไว้นะครับ มันจะทำให้คุณที่กำลังมีปัญหาสุขภาพ หรือแม้แต่เรื่องของจิตใจของคุณนะครับมันสามารถที่จะผ่อนคลายตรงนั้นได้เลยนะฮะแล้ววันนี้ทิ้งท้ายด้วยเคล็ดลับการตื่นเช้านะฮะตื่นเช้าทุกเช้าเนี่ยใครเคยเป็นปัญหาเวลาคุณตื่นเช้าคุณจะครุ่นคิดวิตกกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ให้ตัดเรื่องนี้ออกเลยนะฮะต่อไปนี้นะครับเวลาคุณตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยให้คุณมีรอยยิ้มและบอกกับตัวเองว่าคุณมีความสุขคุณขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในตลอดระยะเวลาจนถึงวินาทีนี้ตื่นเช้าวันนี้คุณเป็นคนมีสุขภาพดี คุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถผ่านเรื่องราวไปได้อย่างง่ายดายและคุณจะมีความสุขกับมันในทุกๆวัน ไม่มีใครกำหนดหรือไม่มีใครอวยพรให้เรามีความสุขได้เท่ากับเรากำหนดด้วยตัวเราเอง ย้ำนะครับ ร่างกายของเราได้เป็นพลังงาน ดังนั้นพลังงานที่เราจะสร้างได้เราต้องสร้างด้วยตัวเอง ไม่ว่าสิ่งที่กระตุ้นอยู่รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลอื่นหรือสิ่งใดก็ตาม ไม่มีความหมายสำหรับเราเลย เพราะสิ่งที่จะทำให้เราเดินทางไปสู่เส้นทางของความสุขได้ คือตัวเราเองเท่านั้นเลยฮะหนุ่มมันเรื่องเมาครับ